สวัสดีครับผม อยู่กับพ่อนายเด้อครับ มื้อนี้นะครับผม พ่อนายพาทุกคนมาเบิ่งนะครับ เอามันขึ้นหนีออกจากน้ำนะครับ น้ำก็ท่วมแช่มันนะครับผม มันจะเฮ็ดให้มันเน่านะครับ ตัดรวมๆไว้ครับ แล้วก็เอาตะกร้าไปใส่ เพราะว่าเอารถลงไปใส่คือเก่าบ่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกนาน ฝนตกหลายมื้อนะครับผม มันก็เฮ็ดให้ดินมันโลมเนาะ คันเอารถลงไปใส่คือแบบเก่า มันก็ติดโลมครับ เพราะว่าเวลาเราเอารถลงไปใส่เทรลเลอร์หนึ่ง เทรลเลอร์หนึ่งนี่ ประมาณ 2.7 2.8 ตันพู้นเด้ครับ เพราะว่าเราเอาไปใส่เต็มแล้ว เทื่อหนึ่งเราค่อยไปขายนะครับผม มื้อหนึ่งก็ประมาณ ไปขายอยู่ประมาณสองเที่ยวสามเที่ยวครับ เห็นบ่ครับ พ่อนายถือตะกร้าไปนะครับผม ก็มีแม่ยายครับผม แล้วก็ป้านงนะครับผม ที่เพิ่นเก็บใส่ตะกร้าไว้นะครับผม เราก็เอาตะกร้าไปเปลี่ยนเนาะ เราก็แบกย่างนะครับ ระยะทางก็ไกลพอสมควรอยู่เดะครับผม มันตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งก็ อู้ หลายกิโลเด้อครับ 5 กิโลถึง 10 กิโลพู้นแหล้ว ย่างมาจากไกลๆพู้นนะครับ บ่าไหล่กล้ามขานี่ปวดเบิด บ่าไหล่นี่ ผู้ใดไปเฮ็ดใหม่ๆนี่ช้ำเบิดพู้นล่ะครับ พอเราแบกมาแล้ว นี่ครับ เฮ็ดสะพานไม้ขึ้นแนวนี้ครับ พาดใส่ล้อรถไว้นะครับผม นี่ แล้วก็มาเทนะครับ มันก็หัวงามงาม สิปล่อยสิปาก็บ่ได้นะครับผม ฝนมาไล่ น้ำก็หลายบาดนี้ คันเราแช่ถิ่มไว้เป็นเวลานานๆ มันก็เน่า แฮ่งแต่เสียถิ่มเลยครับ ต้องฟ้าวมาเอาออก ซึ่งปกติมันไร่นี่น่าจะได้ถอนเดือนพฤศจิ ธันวานะครับผม มันสิมีแบบว่าได้เงินหลาย หลายกว่านี้นะครับ เบิ่งสภาพพ่อนาย <laughs> เปื้อนเบิด เปื้อนขี้ตม สิพาพี่พาน้องไปล้างตนล้างโตเด้บาดนี้ นำคลองบ้านเฮานี่ล่ะ น้ำก็ไหลมีแฮงเด้ เย็น น้ำธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ว้า พู้น เล่นน้ำสระโตออก ล้างโตออก ขี้ตมมันมานำมันนะครับ มานำ เวลาเราแบกมันใส่บ่าไหล่ มันก็หยดลงมานำตะกร้า เต็มเสื้อเต็มผ้าเต็มหัวพู้นล่ะ เวลาไปขายนี่ มันนี่ 2 ตัน 7 2 ตัน 8 ก็ได้เที่ยวละ 6,700 6,800 จั่งซี้นะครับ เพราะว่ามันมื้อนี้นะครับ วันที่ 23 กันยานะครับผม ก็อยู่ที่ 2 บาท 60 นะครับผม ก็ถือว่าราคาดีอยู่ครับ แต่ว่าก็อยากได้หลายกว่านี้พู้นละ มื้อหนึ่งสามเที่ยวก็เป็นเงินเกือบ 20,000 เด้ครับ ถอนมัน อันนี้ก็ค่าแรงแม่เฒ่าให้ 1 วันครับผม 5,000 เรียบร้อยครับ เสร็จแม่บ้านเบิดซุบาทคือเก่า